คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน สิงหาคมของชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนะ มาดูกันว่าชาวกรกฎในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ LINE Official หรือว่าทัก inbox มาจองคิวกันก่อนได้เลยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวกรกฎเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรใบแรกมาก็โอ้โหเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดูเหมือนชีวิตกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การงาน ธุรกิจ การเงิน ความรัก ดูเหมือนมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณเนาะ ในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังเรื่องของอาการปวดข้อไม้ข้อมือนะ หรือว่าระวังเรื่องของอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวนะ เท่านั้นเองนะ ต่อมาค่ะ เรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไร อื้อหือ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้ไปเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงาน การหาเงินหารายได้นะ ซึ่งมีโอกาสที่คุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย ช่วงเวลาเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ดีมากๆเลยนะ เออ แล้วก็การเงินเนี่ยอาจจะได้จากเด็กก็ได้นะ ลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้ หรือเป็นไปได้ว่าทำอะไรที่หาเงินที่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความทันสมัยความคิดใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินนะ ต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวต้องบอกว่าโอ้โห คุณโดดเด่นมาก จะมีแต่คนให้ความเคารพนบน้อม นอบน้อมในตัวคุณนะ เพื่อนฝูงพี่น้องมีเข้ามาไม่ขาดสายเพื่อนเยอะ ได้รู้จักคนเยอะ ได้สังสรรค์สมาคมกับคนมากมายนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของเอ่อบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคง โอ้โห กรกฎ กรกฎ ชาวกรกฎ เดือนสิงหาคมปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะมากนะ เรื่องของความมั่นคงต้องบอกเลยมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่นะ หรือ ที่ดินคอนโดอะไรที่คุณคาดหวังมีโอกาสได้จริงๆ คุณทำได้และคุณสำเร็จได้นะ โอ้เก่งมาก ต่อมาค่ะ เรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกว่าดูจากพลังงานเนาะ คุณน่าจะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องก็พึ่งพาอาศัยคุณนะรวมไปถึงคนรักด้วยก็อาจจะมีมีคุณเป็นที่พึ่งในเรื่องของไอเดียความคิดเรื่องสร้างสรรค์เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมาค่ะเรื่องของเอ่อ ปัญหาอุปสรรคบ้างมีไหมมีแต่ว่าต้องบอกว่าจัดการได้เอาอยู่ถึงจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ต้องบอกเลยไม่ขนามือคุณเลยจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนเนาะต่อมาความรักกันบ้างเจาะลึกถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนอาจจะมาจากการงานก็ได้อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะจะเปิดใจให้กับเขาหรือเปล่าถ้าสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีนะมีแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยหรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เป็นช้อยส์เป็นทางเลือกเป็นไปได้ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันเยอะเติมความหวานให้กันหน่อยจะดีนะ ต่อมาค่ะเรื่องของ เอ่อ เรื่องของเอ่อ ความสำเร็จเนาะในเรื่องของความสำเร็จนะดูจากพลังงานเหมือนคุณกำลังจะไปสู่ความสำเร็จอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นไปแล้วออกจากปัญหาอุปสรรคออกจากความทุกข์เดิมๆไปสู่ จุดใหม่ที่ดีกว่าชีวิตมีโอกาสประสบความสำเร็จเดินทางไปข้างหน้าต่อมาค่ะเรื่องของการงานกันบ้างโอ้โหการงานต้องบอกเลยชิลๆสบายๆมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะอืมชีวิตดีชีวิตปังชีวิตเลิศต่อมาค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแต่ต้องบอกว่าความมุ่งมั่นของคุณเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่าลืมบริหารจัดการเวลาของตัวเองให้ดีนะคะเออแล้วก็เรียนรู้ปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาก็จะส่งผลดีกับคุณโชคลาภมีไหมอ่ะข้อต่อมาโชคลาภมีไหมดูจากพลังงานโชคลาภจะมาจากการทำงานมากกว่าเนาะนะคะเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีดีกว่าโชคลาภมันอาจจะมาเป็นของแถมแต่หลักๆโชคลาภจะมาจากการทำงานเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นลงมือทำให้เต็มที่ สุดท้ายอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความชิลบางครั้งบางทีคุณชิลเกินนะพอชิลเกินอาจจะส่งผลต่อต่อการ ความสำเร็จนะต่อสิ่งใดๆที่คุณปรารถนาถ้าคุณอยากจะสำเร็จเร็วคุณต้องลงมือทำอย่างรวดเร็วแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ด้วยนะถึงจะมีโอกาสสำเร็จได้อย่างรวดเร็วตามที่คุณปรารถนานั่นเองและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย